ESSO เนี่ยอาจจะมี working cap ที่เพิ่มขึ้นอาจจะมีหนี้ที่เพิ่มขึ้นซึ่งทำให้ราคาหุ้นที่บางจากจะซื้อนะครับ per share ที่บางจากจะซื้อเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป แล้วอย่าลืมว่าพอสุดท้ายเนี่ยบางจากเนี่ย เข้าไปสิ่งที่เขาต้องทำเนี่ยก็คือต้องไป improve ตัวโรงกลั่น ESSO ขึ้น
เอาละครับคุณอ๊อฟขอย้อนกลับไปถึงดีลของ บางจาก กับทาง ESSO มาถึงณขณะนี้จากเรื่องสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม ผ่านมาอีกสัปดาห์หนึ่งแล้วตอนนี้ สิ่งที่ยังคลุมเครือ ในตอนที่แจ้งตลาดผ่านมาสัปดาห์หนึ่งเนี่ยอะไรชัด อะไรก็ยังไม่ชัดขึ้นสำหรับดีลบางจากกับ ESSO ครับคุณอ๊อฟ
สิ่งที่เห็นที่ชัดเจนเลยเนี่ยก็คือว่า ดีลของบางจากกับ ESSO เนี่ยนะครับ อันแรกเนี่ย announce แน่นอนเกิดขึ้นแล้วแหละ อันที่สองเนี่ย โจทย์ของบางจากเนี่ยที่เขาตั้งไว้ให้กับ ESSO เนี่ยคืออะไรคือเขาซื้อที่ มูลค่าบริษัทเนี่ยหรือ EV เนี่ยครับ อยู่ที่ประมาณ 55,500 ล้านบาท นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 55,500 ล้านเนี่ย ตรงนี้จะถูกตั้งไว้ ตัวเลขนี้มันจะโดนดีดกลับมานะครับมันก็จะผ่านไอ้ตัวหักไอ้พวก working cap หักพวกหนี้หักอะไรก็ตามแต่ออกมาเป็นสุดท้ายเนี่ยคือราคาหุ้นที่บางจากจะซื้อกับ ESSO นะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยกว่ามันจะไปดันเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงไตรมาส 4 อาจจะครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เราไม่รู้ก็คือว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย ESSO เนี่ยอาจจะมี working cap ที่เพิ่มขึ้นอาจจะมีหนี้ที่เพิ่มขึ้นซึ่งทำให้ราคาหุ้นที่บางจากจะซื้อนะครับ per share ที่บางจากจะซื้อเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ได้รู้ราคาหุ้นเรา รู้แค่ว่าตัว EV ที่บางจากเนี่ยตั้งคือ 55,500 ล้านบาท นะครับ อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นความเสี่ยงก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางจากเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสซื้อที่ราคาตั้งแต่7บาทไปปลาย8บาท80 8บาท84นะครับที่เขา assume ออกมาหรืออาจจะเป็น9บาท10บาทก็ได้ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยณวันนั้นซึ่งมันอาจจะมี factor ทั้งไม่ว่าจะเป็นตัวราคาน้ำมันเองตัวหนี้ที่เกิดขึ้นเอง ตัวการขยายของ ESSO เองหลายๆเรื่องนะครับ
ครับ ฉะนั้นยังบอกไม่ได้ว่าบางจากที่จะเข้าไป Take over ESSO เนี่ยจะเป็นการซื้อของดีราคาถูกยังพูดไม่ได้ใช่ไหมครับคุณอ๊อฟ
จริงๆเนี่ยถ้าเกิดตั้งที่ EV per EBITDA EV ที่ประมาณ 55,500 ล้านบาทเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าเกิดเทียบเป็น EV per EBITDA ของ ESSO เองเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก7เท่า 6-9 เท่าตีว่า7เท่า 7 เท่าเนี่ยยังไงมันก็ยังต่ำกว่าทางฝั่ง regional peer นะครับที่ประมาณสัก 8 เท่า ก็ต้องถือว่าดีลนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็น
อืม
fair deal ก็แล้วกันสำหรับตัวบางจากนะครับ
อืมนะ แต่คือพูดได้แค่ซื้อในราคาที่เหมาะสมแต่พูดไม่ได้ว่าซื้อถูกหรือแพงยังบอกไม่ได้
ใช่ ซื้อในราคาที่เหมาะสมส่วนราคาหุ้นที่จะซื้อเนี่ยตอบไม่ได้
อา นะครับอันนี้
เลนจ์เนี่ยอาจจะวิ่งอยู่ประมาณสัก9บาทบวกลบกันแล้วกันผมตีอย่างนี้9 บาทบวกลบ
อืม ครับนะครับประเด็นที่2เรื่องของราคาที่ถูกปล่อยออกมาในเบื้องต้นซึ่งก็ยังไม่ใช่ราคา final ก็คือราคา tender ราคาที่บางจากต้องตั้งโต๊ะรับซื้อหุ้นคืนจากผู้ถือหุ้นรายย่อยของผู้ถือหุ้นรายย่อยของ ESSO 8.84 บาทเนี่ยราคานี้ยังไม่ final ใช่ไหม
ใช่
คุณออฟช่วยเคลียร์ให้ฟังหน่อยโดยเฉพาะรายย่อยก็ยังเอ๊ะ
ใช่
จะขายดีไหมเนี่ยสำหรับคนที่ถือหุ้น ESSO อยู่เนี่ยเขาจะได้เคลียร์หน่อยว่าไอ้ราคา 8.84 บาทต่อหุ้นที่มีข่าวว่าจะเป็นราคา tender ตกลงยังไง final ไม่ final ครับคุณออฟครับ
สรุปง่ายๆครับราคา 8.84 บาทเนี่ยในข่าวไม่ final นะครับ ไม่ได้ final ขึ้นอยู่กับ
อืม
อีก3ไตรมาสข้างหน้าเนี่ย หนี้ของ ESSO จะเป็นเท่าไหร่ working cap ที่ต้องใช้เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับจนถึงวันที่
อืม
close deal นั่นแหละเขาถึงประกาศราคา final ออกมานะครับ
อืม
แต่ว่าอย่างเราเองเนี่ยเราก็เชื่อว่าราคาเนี่ยก็คงจะวิ่งอยู่ประมาณสัก9บาทบวกลบนี่แหละครับ
นะ อืม นะ แล้วคุณออฟเนี่ยจะแนะนำผู้ถือหุ้น ESSO ยังไงถือต่อไป ขายทิ้งไปก่อนเลยเพราะถ้า tender 8.84 บาทมันต่ำกว่าราคาในกระดานนี่ ตกลงแนะนำผู้ถือหุ้น ESSO ยังไงครับมีกี่ทางเลือกและมีอะไรบ้างครับคุณออฟ
เอาอันแรกก่อนนะครับถ้าเกิด fair value ของ ESSO เนี่ยที่เราประเมินนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 12.50 บาท ก็แล้วกัน นะครับ fair value ปลายปีนี้นะครับ market ก็ consensus เนี่ยก็ estimate อยู่ที่ประมาณเนี้ย12-14 บาทนะครับ อันที่2เนี่ยณวันนี้ผมเชื่อว่าราคาหุ้น ESSO เนี่ยพอรอ final อยู่ที่ประมาณสัก9บาทเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ประมาณสัก9บาทนิดๆเนี่ยวิ่งไล่ไปเรื่อยๆเนี่ย9บาท9บาทกว่าๆเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็จนกว่าจะถึงเวลาที่เขาประกาศราคาสุดท้ายออกมานะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็เชื่อว่ามันจะเป็น dead money ไปสักพักหนึ่ง นะครับ อันที่3นะครับถามว่า action มียังไงดีก็คือว่าถ้าเกิดเป็นผมนะราคาประมาณนี้แล้วซื้อแล้วมันมี dead money เนี่ย เป็นผมเนี่ย ต้องบอกว่า downside เนี่ยไม่ค่อยมี upside เนี่ย ก็มีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถือยาวได้เนี่ยผมถือ
อืม
ผมถือไปเรื่อยๆนะฮะ ขี้หมูขี้หมาก็ได้ปันผลมาส่วนหนึ่งนะครับแล้วอย่าลืมว่าพอสุดท้ายเนี่ยบางจากเนี่ย เข้าไปสิ่งที่เขาต้องทำเนี่ยก็คือต้องไป improve ตัวโรงกลั่น ESSO ขึ้น ใช่ไหมครับเพราะปัจจุบัน ESSO run อยู่ที่140 KBD Synergy ที่เกิดขึ้นมี ค่อนข้างจะเห็นแน่ชัดแล้วก็บางจากเนี่ยก็คุยออกมาไกด์ตัวเลขเนี่ยมันค่อนข้างชัดว่า Synergy ที่เขาเห็นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 1,500 ถึง 2,000 ล้านบาท นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยเราเชื่อว่าอย่างน้อยๆเนี่ยบางจากก็ดีขึ้น ESSO ก็จะดีขึ้น นะครับแต่ ESSO เนี่ยจะดีขึ้นแค่ไหนก็ไม่รู้ นะครับแต่บางจากเนี่ยดีขึ้นแน่ๆแหละเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ซื้อแพงมากแล้วก็ synergy ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เห็นเป็นเนื้อเป็นหนัง อย่างน้อยๆเราก็เห็นแล้วว่าปั๊มบางจากเนี่ยตัว outlet ของบางจากรวม ESSO รวมกันก็ประมาณสัก 2,200 ปั๊มทั่วประเทศ นะครับตัวปัญหาเรื่องการย้ายโรงกลั่นเนี่ย ก็น่าจะจบลงแล้วนะครับอย่างน้อยก็มีโรงกลั่น ESSO เนี่ย support อยู่นะครับเทคโนโลยี โอเคน่าจะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาเพราะว่า ESSO เนี่ยก็เก่งทางด้านตัวพวก เรียกว่าพวกแก๊สโซลีนนั่นแหละกันเพราะว่า product ของแก๊สโซลีนของ ESSO เนี่ยค่อนข้างเยอะก็เกือบ 30% ในขณะที่บางจากเองเนี่ยก็เก่งตัวดีเซล นะครับ อีกอันนึงเนี่ยก็คือตัว อะไรกันตัว optimization economic of scale นะครับแล้วก็ตัวพวก
ครับ
logistics pool supply การหาพวก co-purchasing เนี่ยพวกนี้เนี่ยน่าจะได้อีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมก็เชื่อว่าบางจากเนี่ยได้ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดให้ผมเลือกนะครับผมก็ ESSO เนี่ยอาจจะเป็น dead money สักพักหนึ่งถ้าเกิดถือยาวได้ถือส่วนบางจากเนี่ย วันนี้ราคาหุ้นมันก็ react ไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า2ตัวนี้มันจะกลายเป็น wait and see ไปยาวๆจนกว่าจะเห็น
อืม
final ขึ้นมานะครับ
ครับเดี๋ยวกลับมาที่ ESSO นะ คำแนะนำคุณอ๊อฟคือถ้าใครถือยาวได้ถือยาวไปเถอะอย่างน้อยก็เดี๋ยวรับปันผลก่อนแล้วก็ลุ้นว่าถ้าเขาควบรวมกันได้เนี่ยมันน่าจะส่งอานิสงส์มายัง ESSO ด้วย นะเผลอๆเนี่ยราคาหุ้นอาจจะขึ้นไปข้างบนอีกก็ได้
ใช่
หุ้น ESSO เป็นหุ้นที่มี downside ข้างล่างโอกาสที่จะลงมาจำกัด แต่มีโอกาสลุ้นราคาขึ้นไปข้างบนได้ จึงแนะนำให้ถือได้ถือไปก่อน เผื่อลุ้น2เด้ง1คือเงินปันผล2คือ upside ที่มันจะอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นี่คือคำแนะนำผู้ถือหุ้น
เราอย่าลืม
ESSO ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับเราอย่าลืมนะถ้าเกิดเขา tender let's say ว่า9บาทก็แปลว่า9บาทเนี่ยก็คือฟลอร์ราคา ESSO ต่ำกว่า9บาทยังไงบางจากก็ต้องมา
อืม
tender ที่9บาท ใช่ไหมครับ
ครับ นะหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยณวันนี้ตาม paper ซื้อหรือแค่ถือ ESSO ครับ
อันนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยเราแนะนำแค่ถือแต่ว่าพอมันมี upside เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบอ่ะวันนี้จาก9บาทกับ12บาท50เนี่ยก็จะมี upside พอสมควรเหมือนกัน นะครับแต่ตาม paper เนี่ยตอนนี้เราแนะนำถือไปก่อนนะครับ
ครับ อืม แต่ในทางปฏิบัติ แนะนำ ซื้อป่ะคุณอ๊อฟ
คือถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมจะถือไป ซื้อเพิ่มไหม ผม มองไปยาวๆก็แล้วกันว่าอย่างน้อยๆเนี่ยงบไตรมาส1เนี่ยก็คงจะดีเพราะว่าตัวค่าการกลั่นสิงคโปร์ GRM เนี่ยก็ขึ้นมาระดับประมาณสัก10เหรียญ per barrel แหละก็ดีกว่าไตรมาส4เพราะฉะนั้นเนี่ย งบไตรมาส1เนี่ยก็คงไม่แย่ นะครับก็จะมีโอกาสที่ราคานี้จะปรับขึ้นไปได้นะครับ
ครับ ครับตาม paper แนะนำแค่ถือ ESSO นะครับ UOB เคเฮียนประเทศไทยให้เป้าพื้นฐาน ESSO ปลายปีนี้ไว้เท่าไหร่ครับ
12.50 บาทครับ
12.50 บาทยังไม่รวม มูลค่าเพิ่มที่จะเกิดขึ้นจากการที่บางจากมาเทคโอเวอร์ใช่ไหมครับ
ก็ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิด ramp up สามารถ ramp up capacity ของตัว ESSO ได้เนี่ยมันก็อาจจะเห็นอะไรที่มันดีๆเพิ่มขึ้นกับ
ครับ
ESSO นะครับ
ครับ คุณออฟ คาดการปันผลที่ผู้ถือหุ้น ESSO เตรียมจะได้ถ้าถือต่อไม่รีบขายไปเสียก่อน จะได้ปันผลประมาณสักเท่าไหร่ครับคุณออฟ
อย่างน้อยๆนี่ผมว่าน่าจะมีประมาณสัก 3-4% นะครับ Dividend yield ก็แล้วกัน
อันนี้เป็นงวดครึ่งหลังของปีใช่ไหมฮะหรือว่าปีเขาจ่ายครั้งเดียว
เป็นงวดครึ่งหลังของปีครับ
3-4% เฉพาะครึ่งหลังของปีหรือว่ารวมทั้งปีแล้วครับ
อ๋ออันนี้รวมทั้งปีเนี่ยเพราะอย่าลืมว่าคือจริงๆเนี่ยตัวงบไตรมาส4ของทาง ESSO เนี่ยยังไม่เห็นอาจจะมีตัว inventory loss เนี่ยออกมาได้นะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
ทั้งปีเนี่ยอย่างน้อยๆก็ปีหน้าผมพูดถึงปี 2023 ก็แล้วกันเพราะว่ากว่าดีลนี้จะจบเนี่ยก็คงเป็นปลายปี 2023 เนี่ยดีลไอ้ dividend yield เนี่ยผมมองอยู่ที่ประมาณสัก 4%
4% 4% นะครับ
ใช่ ในปีนี้นะในปี
ลุ้
2023
น Dividend Yield ปีนี้คาดการประมาณ 4% นะครับ ตาม paper แนะนำเป็นถือเป้าพื้นฐานปลายปี ESSO 12.50 บาทขอขยับมาฝั่งบางจากบ้างครับคุณออฟ นะสำหรับบางจาก ซื้อ แนะนำซื้อไม่ซื้อเป้าพื้นฐานปลายปี UOB เคเฮียนให้บางจากเท่าไหร่ครับ
ต้องบอกว่าณวันนี้ผมแนะนำซื้อนะครับแต่ว่า target ปลายปีเนี่ย อันนี้คือ37บาทไม่รวมดีล ESSO ซึ่งถ้าเกิดได้ ESSO มาเนี่ย อาจจะมี upside อีกประมาณสัก 8-10 บาท
โอ้โห
ณวันนี้เรายังไม่ได้เห็นภาพ
ครับ
เพราะฉะนั้น target ใหม่
ถ้าเป้า เชิญครับ
ครับถ้าเกิด target ใหม่เนี่ยบวกไปอีก8บาทเนี่ยตัวบางจาก target ใหม่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก43บาท45บาทนะฮะ37บวก8ก็คือ45
นะเพราะถ้าเป็นเป้าเดิมเนี่ยก็37ราคาปิดวันนี้ 36.5 มันก็ชนแฟร์แล้ว
37 ก็จริงๆเห็นไหมครับว่าราคามันเด้งขึ้นมาแล้วโอเคอยู่ที่37บาทก่อนนะฮะหลังจากนี้จะ
มันเต็มแล้ว
wait and see แล้ว
ครับนะตาม paper ยังเป็นซื้อบางจากอยู่ใช่ไหมครับคุณออฟ
ใช่ครับใช่
นะเป้าปลายปี 37 บาท แต่เป็น 37 บาทที่ดอกจันไว้ว่าถ้า Take Over ESSO สำเร็จ ราคาเป้าหมายจาก 37 บาทเนี่ยจะถูกบวกขึ้นไปอีกระหว่าง 8 ถึง 10 บาท ราคาเป้าหมายจาก 31 ก็จะขยับขึ้นไปเป็น 45 ถึง 47 บาท ถ้าดีล Take Over ESSO สำเร็จประมาณนี้นะครับคุณออฟ
ครับผม
นะคุณออฟว่าจะเสร็จทันภายในสิ้นปีนี้ไหมครับดีลนี้บางจาก ESSO
เขาอยากให้เสร็จเร็วที่สุดครับเพราะอย่าลืมว่าการเข้าซื้อโรงกลั่น
ครับ
ESSO เนี่ย ฝั่งขายเนี่ยต้อง approve กับทางครม.ด้วยนะ ถ้าเกิดมันมีการเลือกตั้งนี่เป็นความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยเขาจะเร่งให้จบเผลอๆเนี่ยอาจจะเป็นช่วงครึ่งหลังของปีนี้ประมาณสักไตรมาส 3เนี่ยอาจจะจบได้แล้ว ครับ
ครับ นะประมาณนี้นะครับ นะก็พะลุ้นมีลุ้นให้จบภายในปีนี้แล้วกันสำหรับดีลนี้ ต้อนรับตรุษจีนสำหรับโปรนี้ครับ Happy Chinese New Year 2023 เลือกสมัคร MP ออนไลน์ตั้งแต่หลักสูตรที่ 1 ถึง 11 รับส่วนลดสูงสุดสูงถึง 60% นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 22 มกราคมนี้ สนใจสแกน QR Code หน้าจอนะครับ หรือติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินผ่านทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับเชิญติดต่อโดยตรง ได้เลยนะครับ สำหรับ 11 หลักสูตรนะครับ และโปรสุดคุ้มครับ นึกอะไรไม่ออกโปร 16 ครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ คุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิค 3 เล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด 1,290 Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ปรับปรุงใหม่ 1,200 บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน 990 บาท ราคาเต็ม 3 เล่ม 3,480 เหลือเพียง 3,130 ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond 3 ชิ้นนะครับ สนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ